สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาบอกวิธีการเดินทางมาที่บริษัท After You ของเรากันสำหรับใครนะคะที่เดินทางด้วยรถไฟฟ้าสามารถลงได้ที่ Airport Rail Link รามคำแหง หรือ เอ็ม อาร์ ที สายสีเหลืองหัวหมาก และต่อพี่วินกันมาที่บริษัทของเรากันได้เลย และสำหรับใครนะคะที่เดินทางด้วยรถเมล์จะมีป้ายรถเมล์อยู่ตรงข้ามกับตึกฟ้านะค่ะ ตึกสีเหลืองตรงนี้เลย จะอยู่ที่ซอยพัฒนาการ ยี่สิบสี่ นะคะ เมื่อลงจากรถแล้วสามารถข้ามสะพานลอยไปฝั่งซอยพัฒนาการ ยี่สิบห้า ได้เลย และจะมีป้ายรถเมล์อีกหนึ่งจุดนะคะ ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านสวนแหลมทอง สอง เราสามารถลงรถตรงนี้และเดินต่อไปที่หัวมุมถนนค่ะ เพื่อที่จะข้ามสะพานลอยไปฝั่งตรงข้ามนะคะ ซึ่งก็คือซอยพัฒนาการ ยี่สิบห้า นั่นเอง ลงจากสะพานลอยแล้วเราก็จะอยู่ที่พัฒนาการ ยี่สิบห้า สายรถเมล์ที่วิ่งผ่านก็คือ ห้าสี่ห้า และสาย เก้าสิบสอง ค่ะ และเดินต่อเข้าไปอีกประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ ก็จะเจอกับเซเว่นอีเลฟเว่นเป็นปากทางเข้าบริษัทของเราแล้ว ระหว่างทางจะเจอกับมิก้าคาเฟ่ซึ่งมิก้าคาเฟ่นะคะ อยู่ในเครือเดียวกันกับบริษัท After You ซึ่งเราสามารถแวะซื้อเครื่องดื่มหรือขนมก่อนเข้าบริษัทกันได้เลย ใครที่ยังไม่เคยลองชิมลองมาชิมกันได้นะคะ และนี่ค่ะถึงแล้วบริษัทของเราอยู่ติดกับมิก้าคาเฟ่เลย ก่อนเข้าบริษัทนะคะ ก็แวะไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยกันสักหน่อย พร้อมแล้วก็เข้าบริษัทกันได้เลย นี่นะคะ คือการเดินทางมาบริษัท After You ของเราง่ายนิดเดียวเองใช่ไหม มาสมัครงานกันเยอะๆนะ